ท่าน ประธานที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะความวัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรก โควิด -19 ก็ทำให้ประชาชนคนทำมาหากินทั้งประเทศเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสแล้ว วัวควายก็มาเป็นโรค ลัมปีสกินอีก หรือที่ดิฉันเรียกว่าโรคหูดวัวค่ะท่านประธานที่เคารพคะเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสจริงๆค่ะถึงวันนี้ จังหวัดสกลนครโดยท่านนิยมเวชกามาถึงได้ยื่น ยติด้วยปากเปล่าเพราะว่าลุกลามไปทั่วอันนี้ในภาพเนี่ยดิฉันไป มอบน้ำยาให้กับพี่น้องประชาชนค่ะท่านประธานค่ะ ตั้งแต่เริ่มโรคเกิดขึ้นเลยตั้งแต่ต้นเดือนปลายเดือนที่แล้วเลยค่ะ ท่านประธานทราบไหมคะว่า น้ำยาทั้งภาคอีสานไม่มีค่ะที่ฆ่าเห็บไร เลือดเห็บหมัดทุกอย่างแม้กระทั่งยุงจะต้องซื้อจากภาคกลางเนี่ยไปให้เกษตรกรและเกษตรกรมากมายที่มารอรับน้ำยาดิฉันให้คนละเท่าไหร่คะท่านประธานคะน่าเห็นใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวที่ดิฉันมีสลิงและแจกให้เห็นไหมคะคนมืดฟ้ามัวดินคนเลี้ยงวัวบ้านดิฉันเนี่ยค่ะให้คนละ10 ซีซีค่ะ เอาสลิงเนี่ยมาดูดเลยนะคะให้ไปคนละ10 ซีซีเท่านั้นเพราะว่าน้ำยาไม่มีในเบื้องแรกเราก็เลยป้องกัน ได้ส่วนหนึ่งปล้ำปรามได้ส่วนหนึ่งในอำเภอสว่างแดนดินเจริญศิลป์นะคะและจังหวัดสกลนครนั้นก็ตายไม่เยอะสักเท่าไหร่ค่ะเกือบ300ตัวเนี่ยค่ะแต่ว่าหวั่นไหวมากเลยเพราะว่าเป็นจังหวัดที่เลี้ยงโคขุนค่ะ โรคระบาดวัวควายโรคอุบัติใหม่ โรคลัมปีสกินดิฉันถามว่าโรคนี้เกิดมาหลายประเทศแล้วเมื่อ3ปีที่แล้วใหญ่รัฐบาลนิ่งดูดายให้โรคระบาดเหล่านี้มากินวัวกินควายค่ะ เพราะว่า แล้วก็สะเทือนไปทั้งประเทศไทยโดยเฉพาะ อีสานเนี่ยวัวควาย ก็คือเลือดเนื้อและวิญญาณของพี่น้องประชาชนคนเลี้ยงวัวควายนะคะสมบัติชิ้นสุดท้ายใต้ถุนบ้าน ท่านประธานที่เคารพค่ะ แสนสาหัสอยู่แล้วกับโควิด -19 โควิด -19 ดิฉันต้องบอกว่าสมบัติชิ้นสุดท้ายใต้ถุนบ้านตายไปต่อหน้าต่อตาสกลนครเกือบ300ตัวดิฉันเรียกร้องให้รัฐบาลเยียวยาต่อเกษตรกรดังนี้ค่ะ ควรเยียวยาทุกตัว คอกหนึ่งคอกหนึ่งเนี่ยค่ะให้2ตัวเนี่ยไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นในภาวะวิกฤตเช่นนี้ค่ะเกณฑ์เก่าเมื่อ10ปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้วัวตัวหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็น ชาโลเล่ ลิมูซาซินเมนทอนที่จะขุนในคอกวัวโคขุนเนี่ยท่านประธานค่ะมันแพงกว่า10ปีที่แล้ว ถึง2เท่าฉะนั้นเกณฑ์เก่าของรัฐบาลถ้าสมมุติว่าเกณฑ์ท่าน10,000 บาทเนี่ยคูณ2เข้าไปเลยค่ะ ถ้าเกณฑ์เก่าท่าน 20,000 ก็คูณ2ให้เป็น 40,000 บาทเลยอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทุกตัว คอกหนึ่งบางครั้งนี่ตายไป 3-4 ตัวไปขึ้นทะเบียนไว้ให้2ตัวค่ะท่านประธาน แล้วเขาจะอยู่อย่างไรเนี่ยค่ะ ดิฉันเรียกร้องข้อที่2ค่ะ ยารักษาโรค ควรเยียวยาเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นยาแก้ไข้ยาแก้อักเสบ ยาแก้แพ้ อันนี้ไม่ควรให้เกษตรกรจ่ายเอง สมมุติว่าเข็มละ500 บาท1ตัวนั้น 1,500 ถ้าฉีด3ครั้งล่ะคะต้องไปกู้ เงินดอกนอกระบบ20 มาฉีดให้เพื่อที่จะให้วัวตัวนี้รอดเพื่อที่จะ เลี้ยงต่อไปให้ได้ราคา ดิฉันไม่ให้ทุกจังหวัดประกาศเขตภัยพิบัติหรอกค่ะท่านประธานคะงบกลางของนายกรัฐมนตรีอยู่ไหน ช่วยเหลือเกษตรกรโดยด่วนค่ะ ดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้แต่เฉพาะจังหวัดสกลนครเท่านั้นนะคะ เรียกร้องให้ทั้งประเทศ งบกลางอยู่ไหนช่วยเหลือเกษตรกรประชาชนคนเลี้ยงวัวควายด่วนที่สุดค่ะ ท่านประธานคะวัคซีนจังหวัดสกลนครได้มากกว่าเพื่อนขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประภาสโพธสุธนเป็นอย่างสูง แต่ว่าฉีดไม่ได้ ระยะห่าง5กิโลถึง25กิโลมันระบาดไปหมดแล้ว มันระบาดไปหมดแล้วค่ะฉีดไม่ได้ฉะนั้นนี่ก็คือยารักษาเท่านั้นอย่าให้เขาต้มยาสมุนไพรเลยค่ะไม่รอดเพราะว่าเป็นโรคระบาด งบกลาง อยู่ไหน ช่วยประชาชนคนเลี้ยง วัวควายณบัดเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้อ4แล้วสัตว์ที่โดนฟ้าผ่าล่ะคะท่านประธานคะ ไม่เคยเยียวยาเขาเลย แก้ไขมติครม.สิคะ สมบัติชิ้นสุดท้ายใต้ถุนบ้าน บางบ้านตายทั้งคอกเลยค่ะ พอวัวควายตายไป 4-5 ตัว ไม่ถึง2 เดือนเนี่ยเจ้าของวัวควายตายตามไปด้วย เงินเป็นแสน2 แสน นี่คือการออม ที่น่าประทับใจที่สุดค่ะนั่นก็คือสมบัติชิ้นสุดท้ายใต้ถุนบ้าน ท่านสสดนัย อำนาจเจริญนะคะฝากดิฉันมาว่าป่วยเดี๋ยวนี้กว่า1,000 ตัวแล้วตายตอนนี้20ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่รัฐบาลควรเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งวัวควายหมูตอนนี้เริ่มเป็นโรคกันแล้วฝากมาเพื่อที่จะ ประหยัดเวลาของสภาผู้แทนราษฎร4ข้อที่ดิฉันเรียกร้องค่ะท่านประธานคะ ดิฉันอยู่กับปุถุชนคนเลี้ยงวัวควายออกไปเยี่ยมทุกบ้านที่ตายค่ะในอำเภอสว่างแดนดินและเจริญศิลป์ในเขตของดิฉันโควิดคนซ้ำร้ายทำลายล้าง แทบสิ้นทางทุกทนหมองหม่นสีทั้งไร่นาทั้งบ้านเรือนเตือนชีวีแหล่งรวมหนี้นอกระบบประสบมาปีนี้ปีร้ายกาจมุ่งมาดฆ่า โรคนำพาฆ่าวัวควายไม่ขายค้าลัมปีสกินค่าสินทรัพย์นับขนา อาบน้ำตาในคอกวัว หมองมัวเจือ คงร้องขอเทวดาบนฟ้ากว้าง สิ้นหนทางหมดหนทางสร้างเอื้อเฟื้อรัฐบาลไม่ขานขับขยับเจือดังแล่เนื้อเอาเกลือทาฆ่าทั้งเป็น ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณนะครับ